วันนี้กูจะมาบอก 4 อย่างที่พวกมึงห้ามทำเด็ดขาด ถ้ามึงไม่อยากสอบพัง ถ้ามึงกำลังจะมีสอบไม่ว่าจะเป็นสอบที่อะไรก็ตามคลิปนี้ได้ประโยชน์พวกมึงแน่นอน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผา ผมจบจาก University of Cambridge สาขา AI Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองครับผมสอบ IELTS ได้ 8 นะครับ IELTS ได้ 8 นะ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษด้วยวิชาต่างๆ ที่ผมสะสมมาทำการสอบ 14 ครั้ง ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ผมนะครับ add line ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ skill ลักก็110เท่านั้น มาวันนี้ 4 อย่างที่พวกมึงห้ามทำตอนสอบนะอย่างที่ 1 เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เฮ้ย เสียเวลานะจ๊ะ คืองี้อย่างแรกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสอบอะไรก็ตาม โดยเฉพาะสอบที่มันเป็นพวกแบบสอบเลขสอบฟิสิกส์ใช่ไหมส่วนใหญ่ที่มึงทำเนี่ยนะสมมติว่ามึงทำข้อ 1 โอเค มึงทำข้อ 2 ไปโอเคนะแล้วมึงทำข้อ 3 ไม่ได้ คนส่วนใหญ่อะแม่งก็ทำอย่างงี้เว้ย นะกูเห็นเพื่อนๆกูทำหลายวงไว้ แล้วก็ข้ามพลิกไปนะพลิกไปทำข้อ 4 ก่อนนะแล้วก็ปรากฏข้อ 4ทำไม่ได้มึงก็วงไว้แล้วก็พลิกไปนะแล้วพอทำเสร็จปุ๊บแล้วพวกมึงค่อยพลิกกลับมาดูว่าข้อไหนมึงทำไม่ได้ถูกไหมค่อยมาทำทีละข้อนะอันนี้คือสิ่งที่พวกมึงทำผิดนะถ้าพวกมึงทำอย่างเงี้ยแม่งจะเสียเวลาให้เหี้ยมึงก็ต้องมานั่งพลิกกลับมาดูว่าข้อไหนที่กูยังไม่ได้ทำวะแม่งเสียเวลานะและอีกอย่างหนึ่งถึงมึงกลับมาดูมึงก็ทำไม่ได้อยู่ดีแล้วมึงก็รู้สึกว่าเอ้ย ผมว่ามึงวงไว้หลายข้อมากแล้วมึงก็เฮ้ยข้อนี้ทำไม่ได้กูต้องไปดูข้ออื่นก่อนไหมพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาเสียเวลานะเด็กๆที่กูสอนหลายคนแม่งเป็นประมาณนี้นะพลิกไปพลิกมาพลิกอยู่นั่นน่ะไม่ได้ทำสักทีเปลี่ยนข้อไปเปลี่ยนข้อมานะเพราะฉะนั้น อย่างแรกเลยคือมึงอย่าพลิกถ้ามึงข้ามไปแล้วให้มึงรู้ทันทีเลยว่าข้อนั้นเนี่ยคือข้อที่มึงไม่มีทางได้คะแนน นะข้อไหนที่มึงตัดสินใจข้ามคือข้อที่มึงทำไม่ได้จริงๆและมึงเข้าใจว่ามึงไม่มีทางได้คะแนนจากข้อนั้นมึงถึงข้ามและมึงพลิก ออกคือมึงอย่าพลิกกลับอะพลิกไปข้างหน้าอย่างเดียว เข้าใจไหมเพราะนั้นทุกครั้งที่กูสอบตอน ตั้งแต่เด็กๆมานะเมื่อก่อนกูก็ชอบพลิกกูเป็นโรคจิตเหมือนกันแต่พอกูเปลี่ยนมาวิธีแบบพลิกทีเดียวพลิกไปอย่างเดียว ข้อไหนข้ามข้ามไปเลย มึงจะทำให้มึงเนี่ยทำได้เยอะขึ้นด้วยนะมึงอ่ะคิดจริงๆว่าmindset มึงจะเปลี่ยนเว้ย mindset มึงจะแบบมันไม่ใช่แบบเฮ้ยกูทำไม่ได้กูจะกลับมาได้ไม่ mindset มึงจะแบบถ้ากูทำไม่ได้กูจะเสียคะแนนเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในจุดที่เหมือนพระเจ้าตากตีเมืองจันทร์นะทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองถ้ามึงข้ามคือมึงจบ นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่มึงจะทำได้มันก็เลยมีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามึงพลิกไปข้างหน้าอย่างเดียวอย่าวงไว้แล้วก็กลับมาทำกลับมาทำเห็นไหมนี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง <laughs> มันลั่น นะอย่างที่สองนะใช้ปากกา คนละ แบบ คือเหี้ยอะไรวะ นะ กูจะบอกให้ ข้อสอบอะไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็ตามนะเว้ย มันแบ่งได้เป็นแค่ 2 ประเภท ประเภทที่1นะคือประเภทแบบเลข ประเภทที่ 2 คือประเภทแบบเขียน writing นะ คืออะไร ประเภทแบบเลขเนี่ย คือไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ chemistry biology ที่อะไรก็ตาม ถ้ามันมีคำนวณก็คือเลขถูกไหม บางวิชาที่มันต้องเขียนอย่างเดียว เช่น ประวัติศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แม่งเขียนอย่างเดียวถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้ามึงต้องเขียนเรียงโครงเรียงความนะ มันจะไม่เหมือนกับข้อสอบเลขนะ มึงจะใช้ปากกาแบบเดียวกันไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเลขมึงต้องเน้นความถูกต้องถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลามึงโชว์วิธีทำนะ ถ้ามึงใช้ปากกาที่ลื่น มึงจะชอบ silly mistake มึงจะผิดแบบผิดเล็กผิดน้อย2บวก3บางทีได้8นะ เพราะว่าพวกมึงใช้ปากกาที่ลื่นแล้วมึงเขียนเร็ว เพราะฉะนั้นถ้ามึงสอบเลขให้มึงใช้ปากกาที่ไม่ลื่นหรือฝืด มึงจะช่วยทำให้ลด silly mistake ลดข้อผิดพลาดแบบสับเพร่าได้นะ แต่ถ้ามึงไปสอบ writing ให้มึงหาปากกาที่ลื่นที่สุด เพราะว่ามึงต้องเขียนเร็วที่สุดในเวลาที่อันสั้น ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้ามึงสอบอะไรก็ตามที่เป็นเลขต้องการคำนวณต้องมีโชว์วิธีทำให้หาปากกาที่ไม่ลื่นไปสอบ ถ้ามึงสอบอะไรที่มันเกี่ยวกับการเขียน writing ให้มึงหาปากกาที่ลื่นไปสอบ โอเคเนาะ อันที่ 3 คือมึงไม่คุมน้ำเว้ยนะพี่ภูผาแม่งของจริง คือกูดูทุกอย่าง คือมึงจะสอบอะนะ หลายคนไม่เป็นปัญหา กูไม่เข้าใจนะ พวกมึงอ่ะ ยกตัวอย่างในห้องกูเนี่ย สมมุติว่า Engineer Department ของ Cambridge สอบกัน 400 คน แม่งจะต้องมีคนแม่งเดินออกไปฉี่ กูไม่เข้าใจ ชั่วโมงครึ่งมึงอั้นฉี่ไม่ได้ไงวะ ฮะ เพราะอะไรที่มึงอั้นฉี่ไม่ได้ เพราะมึงไม่คุมน้ำ กูบอกทุกคนนะ ถึงหลายๆคนที่เวลาสอบก็ชอบเดินออกไปฉี่ เป็นเหี้ยอะไรกัน มึงก็คุมน้ำดิ ตอนตื่นมา มึงก็จิบเฉยๆ จิบเฉยๆนะไม่ได้แบบเออกึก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 พอมึงสอบมึงก็ปวดฉี่ดิเหี้ยนะ คุมน้ำกันง่ายๆ ไม่ได้ยากเลยข้อเหี้ยเนี่ยนะ อันถัดมาข้อที่ 4 สุดท้าย อันนี้หลายคนไม่รู้นะ ผมเห็นหลายคนทำมาก คืองี้ คือเพื่อนเนี่ยตอนที่ไปสอบนั่นใช่ไหม ตอนหน้าห้องสอบแม่งจะเปิดหนังสือมาอ่านดูตลอดเวลานะ หรือถ้ามึงสอบตอน9โมงเหมือนจะตื่นตอนตี 4มานั่งอ่านต่อนะ กูบอกให้ สอบเขาเรียกว่าสอบแรกของวัน จะเป็นสอบที่ดีที่สุด คืออะไร คือถ้ามึงมีสอบวันนี้ มึงไม่ต้องไปตะลุยโจทย์อีกแล้ว หลายคนบอกกูมีสอบวันนี้ กูอยากจะตะลุยโจทย์อีกหนึ่งข้อสอบนะหนึ่งข้อสอบก่อนที่กูจะไปเข้าห้องสอบจริงๆนะมันจะทำให้ performance มึงตก เพราะมึงใช้สมองกับการทำไอ้ worksheet ที่นั่นไปแล้วไงถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนเช้าถ้ามึงตื่นมา สอบแรกที่มึงทำข้อสอบแรก paper แรกที่มึงทำจะเป็น paper ที่ดีที่สุดของมึงแล้วนะอันนี้มึงจำไว้เลย paper แรกที่มึงทำจะเป็น paper ที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นถ้ามึงตื่นมาแล้วมึงมีสอบวันนี้ มึงไม่ต้องไปนั่งทำตะลุยโจทย์อีกต่อไปแล้วนะให้มึงอ่านเฉพาะในสิ่งที่มึงต้องจำวันนั้นนะแต่ถ้ามึงบอกว่ามึงจำได้หมดแล้วโอเคมึงก็พักทำใจสงบสงบแล้วไปเข้าห้องสอบ แต่ถ้ามึงบอกว่าเฮียกูยังจำไม่ได้ กูจะสอบแล้วกูยังจำไม่ได้ มึงไปนั่งจำอย่างเดียว ไปนั่งอ่านอ่านจำจำมึงไม่ต้องไปทำตะลุยโจทย์ มึงอย่าตะลุยโจทย์ในวันสอบ กูบอกให้ เพราะถ้ามึงตะลุยโจทย์ มึงจะเสียแบบ เสียสมองของมึง เสียโฟกัสของมึงในการทำสอบจริงๆนะจำไว้ว่า paper แรกที่มึงทำข้อสอบแรกที่มึงทำของวันจะเป็น paper ที่ดีที่สุดของมึง โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า 4 อย่างนี้ ดี พวกมึงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด save ไปด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน IELTS ผม add line มาเลย990ต่อ skill เท่านั้น อย่าลืมกด subscribe ช่อง Mr.Phoops ด้วยนะจ๊ะ subscribe กดติดตาม กดติดตาม โอเค เจอกันคลิปหน้า ไปละ bye bye